ขี้เหล้าหลวงเล่าเรื่องในวันนี้จะมาเล่าเรื่องของคุณลุงคนหนึ่งให้ฟัง คุณลุงคนนี้ชื่อสมคิดกันล่าอายุ ห้าสิบหก ปี มีวัวหลายตัว มีบ้านหลังใหญ่ มีกิจการสวนยาง แถมยังขายของส่งไปทั่วประเทศอีกด้วย แต่ใครจะรู้ว่ากว่าลุงจะมีวันนี้ได้ แกเคยเป็นขี้เหล้าหลวงในจังหวัดพะเยาที่ไม่มีอนาคตมาก่อน
เออแต่ก่อนนะแบบสนิทที่ว่ากินเหล้าบ่อิ่ม บ่ปอฮู้จักปอเลยถ้าคือกินมากะ มามาพิษกันนี่แต่นะมาตีหัวกันก็มีแต่อะ ถึงขั้นที่ว่าบ้านเฮามีปืนบาดแต๊บอีแน่ กำแถวปืนบาดแต๊บมาเฮาก็เล่นอุ้มลูกล่นตอนนั้นลูกน้อยอยู่ เนี่ยที่ว่าจำตั้มไม่เดียวนี่ก็คือตอนเนี้ย
ผมเนี่ยก่อนนี่ ถ้ามาถึงบ้านเนี่ยโอ้จะไปกินเหล้าที่อื่นมา จะมาพิษกับลูกกับเมียนะครับ ในวงเล่านี่เขา บอกว่าหมอหมูหูฟ้า
ลุงสมคิดเริ่มดื่มเหล้าตั้งแต่สมัยวัยรุ่น สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี หลังจากนั้นพอมีครอบครัวก็ยังคงดื่มเหล้าอย่างหนักกับเพื่อนฝูงมาโดยตลอด ไม่เช้าไม่เคยกลับ
กินจนที่ว่ามีวันหนึ่งผมกินเหล้าตั้งแต่ว่าเก้าโมงเช้าไปถึงเก้าโมงกลางคืนนะครับเมาได้ได้ตีเส้นตีบ่ฮู้เรื่องเลยเพื่อนๆกับป้ามาส่งบ้านมันจะมาขึ้นฝาขึ้นบ้าน <laughs> อย่างนี้นะครับเนาะแล้วก็ผมก็เอ๊ะอันนี้ผมบ่ใจแล้วอันนี้มันมันเจ็บตัวผมไม่เนาะแต่ว่าผมฮู้ว่าผมกินเหล้าเข้าไปทุกครั้งผมเองก็จะมีอาการที่ว่าอารมณ์ดีผิดปกติผมเอาลูกผมคนเล็กนะขี่คอกลับบ้านไปหาตาเพิ่นเนาะพ่องก็ม้วนน้ำให้กินนะว่าผีเข้าผมพ่องนี่นะผีสิงพ่อง <laughs> นะ
นี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้แกอยากเลิกเหล้าจากการที่ดื่มเหล้าจนไม่ได้สติ
เมียผมว่าไปไปโรงพยาบาลผมก็ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลพะเยาเขาเนี่ยนะแล้วเปิ้นก็บอกว่าคุณสมคิดคุณกินเหล้านักก็แต่ว่าครับผมกินนักอีเนาะกินเมาถึงจนป้อมหูเรื่องหูเล่าแม่นนะครับอีเนาะผมก็เมาแต่กับนี่กินน้ำก้อยเนาะผมว่าเออผมไทยย่างก่อนผมบ่กินนะอีเนาะเดี๋ยวอันหมอจะฉีดยาให้เด้อขณะที่ผมไปไอ้เปิ้นคนคนบ้านผมเนี่ยครับเปิ้นไปส่งผมนะผมก็นั่งยิ้มเปลี่ยนผมคนบ้านไม่สุกนะมาหาผมเออไอ้นั่นมันไปไหนนะมันนั่งยิ้มตลอดเวลามันก็ตัวพอถึงโรงพยาบาล <laughs> แต่ว่ากินกินแล้วนัก
กินแบบ หัวไข่หัววันค่ำคืนหงอีกเลยนะปาไปโรงพยาบาล เปิ้นถึงว่าเป็น อันเนี้ยเปิ้นห้อง เนี่ยจิตอีจ้ะเนาะ
ผมถามคุณหมอผมจะได้เป็นที่คุณสมคิดเนี่ยกินเหล้าเยอะเกินไป
เปิ้นห้องจิตกับป้ากันไปตรวจหมอนัดไปตรวจกำนั้นตันกึดจะได้เออมากินมาคุยลูกคุยเมียตันกะใครเลิก ตั้งแต่ห้ามาเปิ้นก็เลิกตั้มไม่เดียวเนี่ย
หลังจากนั้นมาผมก็เปิดนัดผมแฮมอาทิตย์นึงพยาบาลคนนั้นเปิดกระเซวผมเล่นเนาะว่าป้อมันได้กินน้ำก็เหล้าก็นี่อีนะผมก็โอ้ผมถ้าบ่กินนะครับอีเนาะแน่ใจนะครับผมขอย่างก่อนนี่เนาะเพราะว่าผมกินมาได้ผมกินมานักแล้วผมก็ยั่ง
พอลุงสมคิดเลิกเหล้าขาดได้ แกก็กลายเป็นคนเลิกเหล้าแล้วรวย เพราะวันๆก็ขยันตั้งใจทำมาหากินจนกลายเป็นนักธุรกิจไปแล้ว ทำฟางอัดก้อนขายส่งทั่วประเทศ แล้วยังมีกิจการสวนยางอีกหลายสิบไร่ แถมยังมีวัวอีกเป็นครอกเลย ตอนนี้ลุงสมคิดก็หาเงินให้ครอบครัวได้ใช้อย่างสุขสบาย แถมไม่ต้องเปลืองเงินไปกับค่าเหล้าอีกต่อไปแล้ว
พอผมยังได้ปุ๊บสิ่งอื่นที่ผมภาคภูมิใจก็คือเฮาบ่ได้มาผิดกับลูกกับเมียนะครับหลังจากนั้นมากับผมก็อยู่อยู่ได้ที่สุขสำบายอยู่ลูกเมียก็อบอุ่นแล้วดึงพอลูกก็เต้าพร้อมกับหลาน
ความคิดที่ว่าเย็นนี้จะไปดื่มเหล้าที่ไหนดี กลับกลายเป็นพรุ่งนี้จะทำอะไรต่อยอดให้ครอบครัวตัวเองดี ล้วนมาจากตัวแกที่เลิกเหล้า
นะหลังจากผมได้เลิกอย่างนี้มาผมมาคิดไตร่ตรองตัวเองว่า สุขภาพเฮาเนี่ยก็ดีนะครับเนาะ ก็แข็งแรงดีบ่มีโรคภัยไข้เจ็บหยังตื่นขึ้นมามื้อเช้าเฮาก็หายใจสะดวกสบายนะครับ
ก็ดีใจอ่ะเพราะว่าครอบครัวก็มีความสุขไผบ่ได้นี่กันน่ะบ่ได้พิษได้เถียงกันน่ะ แม้ว่านี่เป็นยาการแมลงมาก็กลับมาก็กินข้าวพร้อมกันเนี่ยกะ
ก็อย่างอย่างผมเนี่ยผมหยุดได้ผมก็อยากว่า จะให้พี่ๆน้องๆเฮาหรือว่าอีพ่ออีแม่ที่กำลังดื่มในขณะนี้ก็เลิกได้กันเลยอย่างผมนี่ผมก็สบายใจได้ละผมการันตีได้เลยว่าผมไปกินแล้วครับอันนี้ก็ขนาดหลานตัวน้อยนะครับก็ยังฮู้ว่าตาบ่กินเหล้าแล้วมันตาบ่กินแล้ว และก็อย่างมันอยู่ที่จิตใจของคนนะครับเนาะอยู่ที่ในคนในครอบครัวของเฮาคนครอบครัวของเฮาอู้กันดีเนาะครับเนาะเข้าใจกันมันก็ช่วยให้ตรงนั้นน่ะถ้าว่าเฮาอยากเลิกเหล้าเลิกบุหรี่นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญคนใกล้ตัวที่สุดก็คือยังยังสามีภรรยากันเนี่ยครับแต่ถ้าบ่เข้าใจกันมันก็จะทำให้แตกแยกกันไปนักครับสุขภาพของเฮาเนี่ยครับ มันหาซื้อตามในห้างบ่ได้นะครับ ถ้าท่านเดี๋ยวท่านก็ต้องสร้างคนเดียวของท่าน
วงเหล้าชั่วคราวเปลี่ยนเป็นวงล้อมของความสุข ถึงคิวคุณแล้วล่ะ จะต่อยอดความสำเร็จแบบลุงสมคิดไหม คุณได้เห็นตัวอย่างแล้ว มาเริ่มก้าวแรกของความสำเร็จไปด้วยกันได้ เริ่มจากวันนี้ เลิกดื่มเหล้าและไปลองเช็คตัวเองได้ที่